บุราคาที่ซื้อขายแน่นอน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีแรก ส่วนกรณีที่สองนะครับ สมมุติเนี่ยครับ Futures เนี่ยครับ Series เอช หนึ่งสอง เนี่ย เรา มี bid offer ที่เราเห็นเป็นแบบนี้ ต้องการจะ short นะครับ open ด้วย ที่ Future Series นี้นะครับ สิบ สัญญาที่ เจ็ดร้อยแปด นะครับ สังเกตดู เจ็ดร้อยแปด เนี่ยมันอยู่ช่องนี้ นะครับ เราต้องการ short นะครับ ก็คือต้องการขาย นะครับ ที่ เจ็ดร้อยแปด เนี่ย สิบ สัญญา ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเคาะออเดอร์นี้ไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็ จะขายให้ในราคาที่ดีที่สุดก่อน ก็คือ เจ็ดร้อยแปดจุดสอง เจ็ดร้อยแปดจุดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดร้อยแปด เพราะจริงๆแล้วเนี่ย คนขายเนี่ย ต้องการขายที่ เจ็ดร้อยแปด แต่มีคนตั้งซื้อที่ เจ็ดร้อยแปดจุดสอง กับ เจ็ดร้อยแปดจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นราคาที่ดีกว่า อันเนี้ยนะครับ ก็จะเกิดการจับคู่เนี่ย ไล่กันลงมาจนครบนะครับ สิบ สัญญา ก็คือ สอง สี่ แล้วก็แมทที่ เจ็ดร้อยแปด อีก สี่ ก็รวมเป็น สิบ อันเนี้ยคือนักลงทุนก็จะได้ ขายได้ในราคาที่ดีกว่าถึง หก สัญญา อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นวิธีการส่งคำสั่งแบบ limit นะครับ limit price order เอาไว้ นะครับ ซึ่ง limit ก็ต้องเอ่อเงื่อนไขตรง validity นี้ก็ต้องเป็น day ด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยครับ ถ้าเรา เมื่อสักครู่นี้เป็น limit order ซึ่งเป็นคำสั่งที่ basic ที่สุดแล้วนะครับ แต่อย่างถ้าเราสมมุติว่าตลาดมันมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วค่อนข้างเร็วเนี่ย แล้วเราต้องการส่งสั่งซื้อขายแล้วเกิดการจับคู่ในราคาที่ดีที่สุดในตลาดขณะนั้นได้เนี่ยนะครับ ก็จะมีคำสั่งรูปแบบหนึ่งคือ market order นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น คำจำกัดคำจำกัดความนะครับ แต่ว่าโดยสรุปก็คือ ตรงนี้ มันเหมาะสำหรับนะครับ สถานการณ์ที่ผู้ลงทุนเนี่ยต้องการจะเข้าหรือออกจากตลาด นะครับ ณ เวลานั้นทันที อย่างเคสเมื่อสักครู่นี้ อย่างที่เข้าไปแล้ว ต้องการจะออกทันที เนี่ยครับ ได้เลยครับ
ถ้าเวลาตลาด panic มาก
อือฮึ
ถ้าเรา short ไป
อือฮึ
เราจะ
อันนี้มันอยู่ที่การวาง ออเดอร์นะครับ คือ panic มากๆเนี่ย มันผมไม่แน่ใจว่า ความหมายคือมากขนาดไหน แต่ ถ้าเป็นช่วงที่ตลาด ที เฟก เกิดใหม่ๆเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องนี้บ้างในแง่ที่ว่า bid offer คือช่วง spread ในการวางออเดอร์นี่มันห่าง แล้วก็ปริมาณในการวาง จำนวนสัญญาที่วางในแต่ละช่องนี่มันน้อย นะครับแต่ณตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีผู้เล่นเข้ามาเยอะมากขึ้น นักเก็งกำไรก็เข้ามานะครับ สถาบันโดยเฉพาะ prop trade ก็เข้ามา มี position ในตลาดนี้ด้วยนะครับรวมถึงพวกกองทุนต่างๆที่ใช้ตลาดฟิวเจอร์เพิ่มความเสี่ยงคือพอผู้เล่นในตลาดมันเยอะขึ้นนะครับพอสภาพคล่องมันเยอะเนี่ยปัญหาตรงเนี้ย นะครับในเรื่องของความห่างของตัว spread ของราคาเนี่ยก็เลยถูกลดน้อยถอยลงไป นะครับ ครับ คือโดยโดยปกติแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเห็นอย่างนี้ครับว่า เนี่ยมันก็จะมีคนมาวาง bid วาง offer ไว้โดยจำนวนสัญญาประมาณนี้อันนี้คือเมื่อต้นปีนะครับแต่เดี๋ยวให้ดูของจริงว่าณตอนนี้แต่ละช่องมันก็จะมีจำนวนที่เยอะมาก โดยเฉพาะซีรีส์ที่ใกล้ครับ และเดี๋ยวที่บอกเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ครับว่าตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย futures เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเพิ่ม futures ในเดือนใกล้สามเดือนกลายเป็นว่ามันก็จะเพิ่มคนที่เข้ามา เก็งกำไรในตลาดเนี้ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นดังนั้นตัว future series ใกล้มีวันหมดอายุ ทุกๆเดือนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สภาพคล่องมันสูงตามไปด้วยถ้าถามตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นไปได้ไหมที่ตั้งไว้แล้วจะไม่ match คือต้องพี่ต้องดูว่าพี่ตั้งณราคาไหนครับ คือเป็นราคาที่เคาะซื้อ หรือเคาะขายหรือว่าเป็นราคาที่ตั้งรอไว้ แต่โดยปกติแล้วครับณวันหนึ่งหนึ่ง นะครับฟิวเจอร์จะมีความผันผวนของราคาเนี่ยอยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเป็นช่วงที่ไม่ใช่ว่าตลาดเปิดจากกระโดดขึ้นไปแล้วราคาเปิดเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้ว พอดีวันนั้นเป็นวันที่ตลาดบวกเยอะๆอันนี้ก็เป็นไปได้ว่าพี่อาจจะตั้งราคา รองไว้ต่อรองไว้ต่ำมากเกินไปแล้วตลาดมันไม่วกลงมาถึงราคาที่พี่ตั้งไว้แล้วก็เปิดคอมมาดูตอน ปิดตลาดไปแล้วไม่ match ก็เป็นไปได้ มันอยู่ที่ทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาในวันนั้นนะครับว่าความผันผวนหรือว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคามันเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าคิดไว้แล้วว่ามีอยากเปิดสถานะเอาไว้ครับ ก็คือ เปิดไปเลยถ้าเปิดไปเลยอย่างเงี้ยครับคือเขาซื้อปั๊บ พี่ก็ต้องเช็คดูใน พอร์ตการลงทุนเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเรามีสถานะแล้ว โอเคอันนี้คือเราตั้งใจจะเปิดสถานะเอาไว้เนี่ย เรา match แล้วอันนี้คือจบ match แน่นอนอันนี้ก็มาดูว่าแล้วเราจะออกยังไง นะครับ กำหนดจุดเข้าก็ต้องกำหนดจุดออกด้วยว่าถ้ามันขึ้นไปตามที่เราคิดไว้โอเคจะมีจุดไหนที่เราจะ take profit บ้างแต่ถ้ามันผิดทางในกรอบขาลงเนี่ยเรากำหนดจุด stop loss ไว้ที่กี่จุด อย่างเงี้ยครับถ้าทำอย่างเงี้ยกับเป็นวินัยไปเรื่อยๆครับมันก็ทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยคือเล่นไปตามกรอบที่เราวางไว้ตั้งแต่ตอนแรก ตามแผนการลงทุนที่เราได้วางไว้ นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นคำสั่งแบบ market order อันนี้ครับ market order เนี่ยสังเกตดูตรงท้ายตรงนี้ครับ มันจะเปลี่ยนจาก limit เมื่อสักครู่นี้เป็น market แล้ว นะครับ แต่คำว่าแต่ market order เนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่สอง สองประเภทนะครับ แยกตามตรงนี้ครับ validity ว่าคือกำหนดว่า market เนี่ย แล้วตรงนี้เป็น day นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็น day เหมือนตอนแรกโดยที่เราไม่ได้มีการเปลี่ยนตรงนี้ เวลาส่งคำสั่งไปปั๊บคำสั่งจะ reject ในทันที โดยบอกว่า ให้ไปเลือกตรงนี้ด้วยว่าจะเป็น เอฟ เอ เค หรือ เอฟ โอ เค นะครับ อย่างเงื่อนไขแรกเนี่ย market order และเป็นแบบ เอฟ เอ เค ความหมายคืออะไร fill and kill นะครับ ดูตัวอย่างเลยก็ได้ครับว่า อย่างสมมุติว่าเราจะเปิด long นะครับ เอส ห้าสิบ เอช สิบสอง เนี่ยนะครับ โดย market order นะครับ market price เลยก็คือจะเปิด long และเคาะขวาเลย นะครับ ที่ ยี่สิบ สัญญา นะครับ โดยที่กำหนด validity หรือเงื่อนไขตรงนี้เป็น เอฟ เอ เค นะครับ fill and kill นะครับ ก็คือว่า ความหมายของตรงนี้ fill and kill ก็คือว่าถ้าได้จำนวนเท่าไหร่ เอา ที่เหลือที่ไม่ได้ให้ cancel ทิ้งไป นะครับ อย่างตัวอย่างข้างบนเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าช่วงตลาดที่ทำการเปิดตลาดเปิดอยู่สมมติตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะครับ แล้วมีราคาเสนอขายทั้งหมดเพียงห้าช่องที่เราเห็นอยู่นะครับ เจ็ดร้อยเก้าจุดสาม อยู่หนึ่งสัญญา ช่องสุดท้าย เจ็ดร้อยเก้าจุดแปด อยู่สี่สัญญา รวมๆกันตรงนี้ครับ อยู่สิบแปดสัญญานะครับ แต่เราส่งไปที่ยี่สิบสมมติช่องต่อไปไม่มีนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ห้าช่องเนี่ยมีอยู่สิบแปดสัญญา แต่เราต้องการยี่สิบสัญญา ส่งเงื่อนไขแบบนี้เลยครับ buy open ซีรีส์นี้ยี่สิบสัญญานะครับ ส่งแบบ market ตรงนี้สังเกตดูว่าเราจะใส่ราคาไม่ได้ เพราะเราจะเอาราคา market คือเอาณตอนนี้เลย เป็นแบบ เอฟ เอ เค ด้วยนะครับ ใส่ pin code เรียบร้อยนะครับ คลิก submit แล้วก็คลิกโอเคคำสั่งส่งไปปั๊บ สิ่งที่เราได้คือเราจะได้แค่นี้ครับ สิบแปด ผมสมมุติตัวถัดไปไม่มีนะครับ มันก็จะไปกวาดหมดเลย นะครับ ว่ายี่สิบเนี่ย แมทได้กี่ช่องมันก็จะไปกวาดหมดเลย เพราะถือว่า เราเอาที่ market ราคาไหนก็ได้ เราไม่เกี่ยง นะครับ ส่วนที่เหลืออีกสองสัญญาเนี่ย ระบบก็จะยกเลิกไป กลายเป็นว่าเราก็ได้มาแค่สิบแปด นั่นเองก็คือเป็นประเภทของคำสั่งประเภท market แบบ เอฟ เอ เค นะครับ อย่างในอีกกรณีหนึ่งนะครับ เป็น market order เหมือนกัน นะครับ แบบ เอฟ เอ เค แต่ว่าเป็นฝั่ง short บ้าง นะครับ ต้องการ short ที่นะครับ short open ห้าสัญญานะครับ ถ้าเคาะไปเนี่ยห้าสัญญาสังเกตดูนะครับมี bid อยู่แค่สาม short ไปเนี่ยเราได้หมด นะครับในแต่ละราคาด้วย นะครับได้มาสามสัญญา เหลืออีกสองสัญญาเนี่ยระบบก็จะยกเลิกทิ้งไป ในพอร์ตก็จะมีสามสัญญาในแต่ละต้นทุนที่ต่างกัน นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้นี้คือ เอฟ เอ เค ทั้งฝั่ง long และฝั่ง short นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่ง market order เหมือนกันประเภท เอฟ โอ เค นะครับก็คือเป็นประเภทที่ อีกความหมายหนึ่งว่า ก็ต้องการใน ราคาตลาดนี่แหละนะครับ ต้องการจับคู่ทันทีแต่ถ้าหากไม่สามารถจับคู่ได้ ทั้งหมดเนี่ย นะครับตามจำนวนซื้อขายตามจำนวนที่เสนอซื้อหรือขายเนี่ยนะครับให้ยกเลิกนะครับจำนวนซื้อขายทั้ง